วันนี้คุณผู้ชมจะพาไปรู้จักดินแดนแห้งแล้งในถิ่นอีสาน เขาเคยปลูกได้แค่มันสำปะหลัง อ้อย ปลูกแบบ ยี่สิบ ปีก็ขาดทุนอยู่อย่างนั้น แต่พอปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูกพืชถาวร รายได้อย่างงามเลยจ้า แต่ว่าเขาปลูกอะไรยังไงติดตามกับช่วงเกษตรทำเงิน
เกษตรทำเงิน จังหวัดมหาสารคามดินแดนอีสานที่เกษตรกรหันมาเริ่มปลูกต้นอินทผลัมแค่เริ่มต้นคิดปลูกก็ถูกชาวบ้านหัวเราะแล้วว่าปลูกขึ้นเหรอลุง แต่ทั้งหมดที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือแปลงปลูกต้นอินทผลัมหนึ่งร้อยห้าต้นบนพื้นที่เกือบสองไร่ ชวนเช้าตลอดข่าวมาที่แปลงปลูกอินทผลัมที่เคยเป็นพื้นที่แห้งแล้งดินปนทรายและมีความเค็มแต่ว่าปลูกมันแก้วเขาว่าก็หวานกรอบปลูกมันสำปะหลังก็ได้แป้งสูงเอางี้ละกันเปลี่ยนมาปลูกอินทผลัมได้เงินแสนเลยนะครับ สวนบ้านไร่นาเจริญอยู่ที่นี่เลยนะครับบ้านบัวแก้วตำบลเลิงแฝกอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามเจ้าของก็คือนายสำรองนาเจริญอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีครับ ว่าแต่ทำไมลุงสำรองถึงเลิกปลูกมันสำปะหลังล่ะครับ
มันก็มันก็ดีหรอกครับ แต่ว่ามันได้ปลูกทุกปีนะได้ได้ก็ ก็บ่สมที่เฮาเฮ็ด กับแรงงานเฮาดอก ผมก็เลยอ่านอวยไปทางมาจังซี่นะครับ
ที่นี่ปลูกอินทผลัมสายพันธุ์สยาม เอส วัน มาได้สามปีแล้วนะครับความรู้ในการปลูกในการดูแลศึกษามาจากอินเทอร์เน็ตล้วนๆครับปลูกระยะแรกๆต้องหมั่นดูแลรักษาเดินสำรวจแปลงทั้งเช้าและเย็นเมื่อพบแมลงก็ต้องรีบทำลายทันทีส่วนการรดน้ำได้เจาะบาดาลด้วยพลังงานแสงอาทิตย์วางระบบน้ำหยดเพื่อให้อินทผลัมได้น้ำอย่างสม่ำเสมอในปีที่สามอินทผลัมเริ่มให้ผลผลิตพร้อมขายแล้วใช่ไหมครับลุงสำรอง
พวกที่เชี่ยวชาญมาเบิ่งก็ว่า สิได้อยู่จักตันกว่าอยู่ว่าซั่นกิโลละสองร้อยบาทว่าซั่นมีรายได้เข้าครอบครัวปีนี้บ่คาดว่าว่าจะต่ำกว่า สองแสน บาทนะครับ
อินทผลัมหนึ่งร้อยห้าต้นได้ผลผลิตประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมโรงงานมารับซื้อในราคาสองร้อยบาทต่อกิโลกรัมมาลองคำนวณดูแล้วนะก็ได้ถึง สามแสน บาทเลยนะครับคาดว่าอีก เจ็ดถึงแปด ปีจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เต็มที่กว่านี้อีก ปัจจุบันบ้านไร่นาเจริญก็เป็นแหล่งเรียนรู้การปลูกอินทผลัมที่ได้รับความสนใจด้วยนะครับเกษตรกรที่เริ่มปรับเปลี่ยนพื้นที่และสนใจศึกษาปลูกพืชถาวรอย่างจริงจังก็ทำให้ที่แห่งนี้กลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ มันดีตรงนี้แหละ
เออ
ลงทุนทีเดียว
ใช่
ยาวๆเลยนะ
แล้วอินทผลัมเขามีประโยชน์ด้วยนะแล้วราคาก็ดีด้วยก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มเนาะ
เนาะ จริง ไปลองปรับใช้กันดูอ่ะ
ค่ะ